ผู้จัดสาวคนดังย้ายเข้าบ้านใหม่แอบแซวสามีชอบหนีความเจริญไปอยู่ป่าเป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นมากเลยค่ะสำหรับครอบครัวของหนุ่มเคนธีรเดชและภรรยาสาวคนสวยหน่อยบุษกร ที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองได้ตัดสินใจย้ายเข้าไปอยู่บ้านหลังใหม่หลังจากที่อยู่บ้านเก่ามานานเกือบ ยี่สิบ ปี โดยหน่อยยังได้ออกมาอัปเดตหลังย้ายเข้าบ้านใหม่ว่าต้นไม้เยอะๆเริ่มเข้าป่าไปเรื่อยๆเหมือนลูกโตขึ้นเราก็มีชุดบาส เขาก็อยากมีสนามบาสแต่ก็เป็นแค่ครึ่งวงกลมที่ชุดบาสไม่มีสระว่ายน้ำมีแต่บ่อที่มีตัวเงินตัวทองเดินออกมาอยู่กับธรรมชาติมากวันดีคืนดีมีลิงค่ะ ทุกคนบอกขาดแต่เขาทั้งๆที่อยู่ในโซนกรุงเทพแต่มีสัตว์อยู่แถวซาฟารีเลยช่วงแรกยังคิดว่าต้องถือปืนนอนหรือเปล่าที่ตรงนี้ธีรเดชเท่านั้นค่ะ บ้านเก่าคือความเจริญมารถไฟมาถึงอยู่หน้าหมู่บ้านเลยนะนางย้ายหนีความเจริญวันดีคืนดีก็ได้ยินเสียงเขาให้อาหารเสือตอนแรกก็เสียงอะไรยีราฟมาบ้านยังโอเคแต่หน่อยกลัวเสือแต่ก็มีรั้วรอบขอบชิดถึงตอนนี้ย้ายมาอยู่ในบ้านหลังใหม่หนึ่งปีแล้วและเคนธีรเดชมีความสุขมากชอบอยู่บ้านไม่ค่อยชอบออกไปไหนเขามีความสุขมากจำศีลมากแต่เราเป็นสาวเมืองยอมเดินทางหน่อยเป็นเสียงส่วนน้อยของบ้าน